เรามาเก็บพริกขี้หนูขี้นกใน ที่เกิดเองตามธรรมชาติในป่า เก็บลูกๆนะเก็บเขียวๆไปด้วย เก็บไปเลย ต้นนี้ต้นใหญ่ ข้างล่างก็เยอะนี่ข้างล่าง นกมันกินไปหมดแล้ว แต่พริกนี้อร่อยมากนะคะ กินกับอะไรนะน้ำพริกกะปิ อืม เขาเรียกว่าพริกขี้นก นกจะคาบจากที่อื่นคาบเมล็ดมาแล้วก็จะมา ถ่ายทิ้งไว้ตามป่า เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็อยู่ทนหลายๆปี ขายแพงมากนะคะ ถ้าเราซื้อตามท้องตลาด กิโลเป็นหลักร้อย ถึงสองร้อย อันนี้รอยนก รอยนกเอาไปรับประทานเรียบร้อย ถ้าเรายังไม่มาเก็บ สุก นกก็คาบไปกินแล้ว อันนี้เหลือแต่ร่องรอยการจิกของนก ยังมีพอหลงเหลือให้เราเก็บได้ เยอะอยู่ค่ะ เพราะเห็นมีอยู่หลายต้น ทางนี้ก็มี ทางนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็มีร่องรอยการ เก็บไปเหมือนกัน เก็บเมื่อกี้นะคะ รับประทานไปได้อีกหลายวัน เซฟไปหลายบาท